สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านแล้วก็สวัสดีนะคะ พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มฟอร์ดรถแต่งสไตล์อเมริกานะคะ จอยก็จะพา มาชม Raptor นะคะ วันนี้เย้ สำหรับพี่ใหญ่รุ่น Raptor ของเรานะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดามากๆนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ 2.0 10 speed นะคะ และแถมยังเป็น bi-turbo อีกด้วยค่ะ อยู่ไหนคะ มา
เช็คเสียงเช็คเสียง
เดี๋ยวจอยพา เดินดูรอบๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยจอยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสียงจอยโอเคไหมคะ เสียงโอเคไหมโอ้โอโอ ภาพและเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ เพราะว่า ต้องถามก่อนนะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้มันชอบแบบว่าเสียงหายๆนะคะ ใครได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ช่วยกดหัวใจหรือส่งสติกเกอร์นะคะ มาให้จอยหน่อยนะ จะได้ทราบนะคะว่าเสียงชัดเจนไหม หรือไม่มีใครได้ยินจอยเลยตอนนี้ <laughs> คันนี้นะคะเป็นรุ่น Raptor ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,739,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo ค่ะ มี 10 speed เลยนะคะ คันนี้มีถึง 10 speed เลยค่ะ มาเดี๋ยวพามาดูกันนะคะ จริงๆนะคะ พี่ใหญ่ Raptor ของเรานะ ไม่แต่งนะคะ ก็ดูดีสุดๆอยู่แล้วนะคะ แต่พอเราได้แต่งนะคะเข้าไปนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ เราก็เปลี่ยนล้ออีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ดูดีแบบนี้เลย มาดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวล้อก่อนก็ได้ค่ะ ตัวล้อนี่คือชุดยางเนี้ย โหดสุดๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้พี่ๆถ่ายว่า offset ลึกเท่าไหร่ ลึกมากนะคะ คันนี้คือ offset ลบถึง 51 เลยนะคะ เป็นแม็กของ Fuel ค่ะ ลายก้านสีดำขีบเงินนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เป็นสีเงินนะ แล้วก็แม็กข้างในนะคะ เป็นสีดำเงาเลยนะ จริงๆแม็ก Fuel เขาก็จะมีหลายแบบนะคะ ถ้าเป็นอันที่แบบดังๆของ Fuel เลยนะคะ ก็จะเป็นลายวาเปอร์ค่ะ เป็นก้านๆนะ แล้วก็มันจะมีทั้งเป็นแบบว่าไม่มี offset นะคะ เป็น offset 0 แล้วก็เป็น offset ที่แบบหุบเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 19 นะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปอีกก็จะเป็น offset ลบ24 นะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปจาก 24 ก็เป็น 44 แล้วก็มาตัวนี้เลยค่ะ offset ลบถึง 51 51 เลยนะคะ คันนี้ก็จัดทรงออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าพี่ๆที่ชื่นชอบนะคะ ในสไตล์ล้อใหญ่ๆ สไตล์อเมริกาแบบนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ จัดทรงนี้ได้เลยนะคะ ยางตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยางโตโยนะที่เราแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะมันจะเป็นยาง RT นะ ยาง RT คืออะไรนะคะจอยต้องบอกก่อนนะว่าปกติยางรถยนต์นะคะ มันก็จะมีหลายหลายสเปคนะ มันจะมีตั้งแต่ HT นะคะ ก็คือ HT แหละ HT นะคะ แล้วก็ขยับมาเป็น RT แล้วก็เป็น AT แล้วก็เป็น MT นะคะ MT ก็คือดอกยางใหญ่ ๆ ที่เอาไว้ลุยนะคะ มาเริ่มแต่ HT กันเลย HT ก็คือจะเป็นยางที่ ส่วนใหญ่จะติดรถยนต์มานะคะ เป็นยางเดิมๆที่ติดรถยนต์มาเนี่ยก็จะเหมาะกับการวิ่งในทางเรียบนะคะ วิ่งบนถนนปกติเนาะก็ดอกยางนะคะ ก็จะมีผิวค่อนข้างเรียบนะคะ ก็วิ่งก็จะทำให้มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเสียงดังหรืออะไรนะอ่ะทีนี้พอขยับมาจาก HT นะคะ ก็จะเป็นตัวยาง RT ค่ะ ยาง RT ตัวนี้ก็คือจะมีความผสมผสานระหว่าง HT กับ AT นะคะ ก็พอมันเปลี่ยนมาเป็นยาง AT ใช่ไหมที่จอยติดให้กับรถแต่งลูกค้าบ่อยๆนะคะ ยาง AT เนี่ยก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ ก็วิ่งวิ่งทางเรียบด้วยทางขรุขระด้วยนะคะ ซึ่งตัวยาง AT เนี่ยเขาก็จะมีดอกยางที่มีลายมีความหนาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่า RT เนี่ยเขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง HT กับ AT ค่ะ ก็คือยังคงมีความนุ่มนวลนะคะ มีความนิ่มนะ แล้วก็มีดอกยางด้วยนะคะ เล็กน้อยให้เห็นถึงความหล่อเหลาเอาการนะคะ ของตัวดอกยางนั่นเองอ่ะทีนี้พอมาเป็น AT เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น MT ยาง MT นะคะจอยก็รีวิวไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ยาง MT ก็จะเป็นดอกยางใหญ่นะคะ บั้งเขาเนี่ยจะมีความชัดเจนเลย เหมาะกับการที่เราจะเอาไปขับลุยนะคะ ในถนนออฟโรดเพื่อที่จะตะกุยหินดินทรายอะไรต่างๆนะคะอันนั้นก็จะแบบว่าเหมาะสมแล้วก็เยี่ยมมากๆเลย เพราะว่าดอกยางเขาจะดูใหญ่แล้วก็ดุด้วยนะคะ เมื่อเวลาที่เราเอามาแต่งกับรถแต่งของเราแล้วนะคะ ใส่แม็กสไตล์ขอบ 20 นะคะ แบบ oversize เลย แล้วก็ใส่ยาง MT เข้าไปนะคะ ดุแน่นอนค่ะ รับประกันเลย มาพูดถึงในเรื่องของตัวอ่ะคันนี้ยกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะคะ อันนี้ยกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้ว แต่เราไม่ได้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวโช้คของรุ่น Raptor นะคะ เขาเป็นโช้ค Fox ค่ะ ซึ่งโช้ค Fox เนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เป็นมาตรฐานสากลโลกเลย โช้ค Fox เนี่ยก็เป็นติดอันดับ 1 ใน 3 นะคะ ของโช้คที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วก็โช้คตัวนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้สำหรับ Ford รุ่นนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ มาค่ะ เถิบเข้ามานะคะ ก็จะเป็นปีกนกค่ะ ซึ่งปีกนกของรุ่น Raptor นะคะ ก็จะเป็นปีกนก ที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ทำขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆมาแล้วด้วยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยยังคงใช้ในส่วนของตัวโช้คอัพนะคะ แล้วก็ปีกนกเดิมสปริงเดิมได้อยู่เลยนะคะ มา อะไรนะ มา ไฟหน้าค่ะ ก็ติดตั้งเป็นไฟแบบ Mustang นะคะ แบบเต็ม step เลยนะคะ มีอะไรบ้างนะ ครบ step 4 step ของเขานะคะ ก็จะเป็นครีบ Mustang แบบนี้นะคะ 3 ขีด แล้วก็ตัวไฟ daylight เนี่ยปกติ Raptor ก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราทำให้เป็นไฟ daylight ที่มีไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟสีส้ม เมื่อเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองก็จะเป็นไฟสีส้มนะคะกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็ตัววงแหวนค่ะ รอบนอกของดวงไฟเรานะคะ แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือเป็น Blue Eye ค่ะที่อยู่ด้านในนะคะ ก็คือทำเป็นตาสีน้ำเงิน ตาสีแดงนะคะแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เคยรีวิวเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสีเขียวนะคะ ก็สามารถแจ้งจอยเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจอยก็จะติดให้แล้วก็จะรีวิวให้พี่ๆท่านอื่นได้ชมกันด้วยค่ะ อ่ะทีนี้ มันไม่ใช่ว่าจะติดอยู่แบบนี้เป็นไฟสีฟ้านะคะ เวลาที่เราติดในส่วนของตัว Devil Eye ไปแล้วอะค่ะ พอเวลาที่เราเปิดไฟนะคะ ไฟก็จะเป็นสีปกติของไฟหน้ารถของเราเลยนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีขาวสีนวลๆนะ โอเค มาค่ะ ถ้าขยับมานะคะ ตรงที่ด้านกระจังหน้าตัวนี้ก็เห็นไหมคะ จะมีไฟยาวๆ ขีดยาวๆแบบนี้ติดด้วยนะคะ เรียกว่าอะไร เรียกว่าไฟ F Sport ค่ะ ไฟ F Sport นะคะ ตัวนี้ก็เลือกสีได้ด้วยนะคะว่าอยากได้เป็น สีขาวแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นสีส้มนะคะ พี่เคอรี่นะคะ บอกว่าอยากเห็นรถยก 6 ใช่ไหม อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการตกแต่งอยู่นะคะ เดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ ยก 6 ยก 7 นะคะ สายนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กดติดตามเพจจอยไว้นะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากดูนะ
มาดู option หน่อย option ตัวรถ
มาเดี๋ยวเดินดูรอบรถก่อน แล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่า มันมีความพิเศษยังไงนะคะ ในรุ่นของ Raptor เนี่ยทำไมมันถึงแบบคนนิยมมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้นะคะ มาเป็นคันแรกในระหว่างรอคิว คันนี้เป็นของคันของพี่วาสนานะคะ แล้วจอยก็จะมีแต่งแบบนี้นะคะ อีกถึง 3 คันเลยนะคะ เต็มๆพี่ๆต้องรับด้วยนะ เพราะว่าอีก 3 คันที่กำลังจะมานะคะ แต่งแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ก็คือทุกจุดเลยนะที่เราจะแต่งได้นะคะ เราก็จะแต่งเข้าไปให้เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ ด้านบนค่ะ ก็ใส่เป็นตัว roll bar นะคะ แบบใหม่ก็คือเป็น roll bar ของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น Warrior นะคะ พี่ๆก็สามารถจำชื่อรุ่นได้นะคะ รุ่น Warrior นะ ก็บอกว่าน้องจอย พี่อยากได้รุ่น Warrior นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ออกมาเลยค่ะ มากันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น MX 202 นะคะ พี่ๆที่ มีเรือมีเจ็ตสกีนะคะ พี่ก็สามารถต่อตัวชุดหัวต่อตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้สำหรับลากจูงอ่ะได้ด้วยนะ เพราะว่า พอเราต่อเข้าไปฟุบตรงนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอามาลากเรือลากเจ็ตสกีได้เลย เพราะว่ามีลูกค้าจอยนะคะ ที่อยู่ที่พัทยาเนี่ยก็มีเรือนะคะ เขาก็จะใช้ไว้ลากเรือตลอดเลยนะคะ ลากเจ็ตสกีตลอดเลยก็ติดเพิ่มไปตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ตามกิจกรรมต่างๆได้เลย ด้านหลังค่ะก็สติกเกอร์ Raptor ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของ Raptor แบบปกติคือมันดูเท่ดูดีแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัว ฝาท้ายนะคะ ก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง ซึ่งผ่อนแรงคืออะไรก็คือมันเบาๆนะคะ เราไม่ต้องแบบออกแรงเยอะนะคะ ในการที่เราจะยกเปิดยกปิดแบบนี้นะ ก็เบาๆนะคะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงเนาะ อ่ะ เปิดเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวดูเบาะหนังก่อนนะ ก่อนที่จะ เถิบขึ้นไปนะคะ ให้ดูในส่วนของระบบต่างๆนะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับเบาะ Alcantara นะคะ แบบนี้ก็คือเป็นหนังกลับนะ เพื่อที่จะยึดกระชับ ลำตัวของเรานะคะ ไม่ให้หลุดออกนอกเบาะนั่นเอง ซึ่งตัวเบาะนะคะเขาก็จะมีปีกเป็น bucket seat แบบนี้ เพื่อที่จะมาโอบกระชับตัวของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีจุด center นะ เพื่อที่จะให้เราสังเกตนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพวงมาลัยมันหักไปถึงไหนแล้ว เพราะว่า Raptor นะคะเขาออกแบบมาให้ใช้ขับขี่ในความเร็วสูงๆนะคะ ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งจ้องนะคะ ว่าเอ้ยพวงมาลัยเรามันอยู่ระดับไหนนะคะ ซึ่งเราดูจุดกึ่งกลางสีแดงตัวนี้ก็คือจบเลย แล้วก็นี่ค่ะ Paddle Shift นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากพวงมาลัยเลยนี่ค่ะ ที่แป้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลบเกียร์ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นบวกเกียร์อยู่ทางฝั่งขวาค่ะ เรียกว่าตัว Paddle Shift ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปฝั่งนู้นนะ อันนี้ก็พี่วาสนาก็จะ รับรถในวันที่ 28 นี้แล้วนะคะ ด้านในนะคะก็ออกแบบมาอย่างหรูหราเลยนะ ตัวคอนโซลนะคะก็เป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ ปูด้วยหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงค่ะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัว รถของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ตัวเนี้ย Raptor อ่ะเขามีหลายโหมดนะคะ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยจะมีถึง 6 โหมดเลยด้วยกันนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถออฟโรดสมรรถนะสูงนะคะ ก็จะมีในโหมดอันนี้ก็คือเป็นโหมด normal นะคะ เห็นไหมคะ ตรงกลางหน้าจออ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโหมด normal นะเถิบมาด้านขวานะคะ เป็นโหมดสปอร์ตก็คือวิ่งในทางเรียบนะคะ โดยใช้ความเร็วสูงค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น snow นะคะ ก็คือทางที่เป็นหิมะหรือทางที่เป็นแบบลื่นๆนะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างฝั่งซ้ายตัวนี้นะคะ ก็เป็นโหมด mud หรือ sand นะคะ ก็คือเป็นโคลนหรือเป็นทรายค่ะ ย้อนกลับหน่อยค่ะ ย้อนกลับหน่อย ตัวนี้นะคะก็เป็นโหมด Baja Baja คือโหมดออฟโรดด้วยความเร็วสูงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยโหมด Baja จะไม่ได้มีนะคะ ในรถรุ่นอื่นๆเนี่ย ปกติรถออฟโรดนะคะเขาก็จะให้ขับความเร็วเนี่ยระยะที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่รถ Raptor คันนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อที่จะพี่ๆนะคะได้ออฟโรดด้วยความเร็วสูงด้วยค่ะ ก็คือบาฮาก็คือเป็นสนามทดสอบนะคะ เป็นชื่อสนามทดสอบที่อยู่ออสเตรเลียค่ะ มา ดูในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น Sync 3 ค่ะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมแตก ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นปุ่มปรับ control ต่างๆนะคะตอนนี้ก็เพิ่มเสียง ตัวนี้ค่ะ มาดูจุดๆตรงนี้กันนะคะ มันจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง จุดๆด้านล่างคืออะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบกันลื่นไถลนะคะ ก็ซึ่งเมื่อที่เวลาเราติดหล่มนะคะ เราสามารถกดตัวนี้ปิด off ไปนะคะ แล้วเราก็มาเปิดตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นตัว diff lock ไฟฟ้าค่ะ ก็จะช่วยทำให้เรานะคะ ล้อของรถเราเนี่ยหมุนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะสามารถผ่านทางที่มันติดหล่มตรงเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนั้นไปได้อย่างง่ายดายเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยลงเขาค่ะ ซึ่งเราก็เวลาลงเขาเราก็สามารถกดตัวนี้ได้ ไม่ต้องไปเหยียบเบรกไม่ต้องไปอะไรนะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะ change เกียร์ให้เราเองโดยอัตโนมัติค่ะ มาถึงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็น Shift on the fly นะคะ ก็คือเป็นตัวปรับที่เราจะขับ 2 ตัวนี้นะคะ 2H ก็คือเป็นขับ 2 นะคะ เราสามารถ หมุนมาที่ 4H ได้เลยนะคะ โดยที่เรากำลังขับรถอยู่นะ ด้วยความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราสามารถหมุนมาทางนี้ได้เลยนะ พอเห็นทางข้างหน้าแล้ว อุ๊ย มันเป็นทางแบบ ถนนที่มีน้ำขังนะคะ อาจจะลื่นแน่นอน เราหมุนมาได้เลยค่ะที่ 4H นะคะ ก็ ใช้งานเป็น 4 wheel ได้เลยนะ สะดวกสบายมากๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวปุ่มเปิดไฟนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดไฟออโต้ค่ะ เราเปิดไว้ที่ออโต้ค้างไว้แบบนี้เลยนะ ก็สามารถที่จะค้างไว้เลย ไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดไฟอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับไฟหน้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็สามารถปรับระดับไฟได้ถึง 4 ระดับเลย ไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ จริงๆมันยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ระบบในการขับขี่ของ Raptor นะ ก็เดี๋ยวถ้าพี่ๆออกรถกับจอยนะคะ เดี๋ยวจอยจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลย ระบบเปิดฝากระโปรงหน้าก็เป็นโช้คนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันแน่นๆเลยนะคะ แบบนี้คือแน่นทุกจุดเลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ มีถึง 10 speed เลย ตัวด้านในเครื่องนะคะ ก็จะวางออกแบบมาแบบนี้ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นของเหลวค่ะ น้ำหล่อเย็นน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆนะคะ ก็อยู่ดังนี้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้หมดเลยนะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็เทอร์โบตัวนี้มีเทอร์โบถึง 2 ลูกเลยนะคะทำงานร่วมกันเลยค่ะ ด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ฟิวส์รถต่างๆนะคะ ก็จะแยกมาอยู่ทางด้านนี้เลยทางไฟฟ้านะคะ เป็นยังไง เยอะไหม จริงๆที่พูดไปคือแบบว่าน้อยมากๆเลยนะ ยังพูดไม่ครบเลยนะคะ ยังมีอีกเยอะมากๆเลยในส่วนของตัวระบบภายในนะคะ แล้วก็ถ้าได้ลองขับขี่กันจริงๆนะคะ จะต้องเป็นแบบว่าหลงรักแน่นอนเลย เดี๋ยวจอยจะ มีคลิปนะคะ ที่จอยเคยไปทดลองขับ Raptor แหละ เดี๋ยวจอยจะเอามาลงให้พี่ๆดูกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เนาะ ว่าโอสมรรถนะมันเป็นยังไงขนาดไหนนะคะนะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดหัวใจอะไรก็ได้นะคะ เข้ามาร่วมพูดคุยกันค่ะว่าตอนนี้ นะคะอยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะทำความรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจอยก็จะมาให้พี่ๆเห็นแบบนี้แหละค่ะ บ่อยๆเลยนะคะ เราก็จะได้มาทำความรู้จักกัน สำหรับ Raptor นะคะ ก็สวยๆเลย มัน เป็นพี่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะสำหรับรุ่น Raptor นะ ราคาอยู่ที่ 1,739,000 บาทนะคะ แล้วก็สมรรถนะของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็มีทั้งหมด5สีนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเทานะคะ สีดำ สีน้ำเงินนะคะ Lightning Blue ก็คือเป็น สีฟ้าๆเนาะ ถ้าเป็น Raptor จะออกสีฟ้าๆนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว XLT เนี่ยเขาก็จะเป็นสีออกเข้มกว่าตัว Raptor นะคะ แล้วก็ สีขาวค่ะ แต่งออกมานะคะ ก็เหมือนกันแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ หล่อๆ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ในวันนี้ ก็วันนี้นะคะจอยมีรถแต่งอยู่อีกด้านในนะคะ ซึ่งมันหลายคันมากๆนะ ก็ยังกำลังเร่งรีบแต่งให้กันอยู่นะคะสำหรับพี่ๆที่รอรถอยู่นะคะ ก็อดใจรอนิดนึงนะคะจอยกำลังจะแต่ง แล้วก็เอามารีวิวให้ดูแล้ว มีใครอยากดูบ้างคะด้านหลัง ด้านหลังเลยเดี๋ยวจอยพาเดินไปดูตรงนู้นนะคะ มีแต่งอยู่นะ ใครอยากดูกดหัวใจมาค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะ ถ้าใครอยากดูกดหัวใจมาเลย ไปไหม ไปกันไหม ไปกันไหมคะ ไปดูด้านหลังกันไหม มีคนกดหัวใจมาแล้วนะคะ มีคนอยากดูโอเค งั้นเราไปนะ โอเคค่ะ ไปไปไป <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ร่วมรับชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะ มาทางเดินนะคะ ก็จะมีแต่รถนะคะ เต็มไปหมดเลย รถเต็มไปหมด เต็มโชว์รูมไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยส่งมอบนะคะ ก็รีบเร่ง ที่จะ แต่งนะคะ แล้วก็เบิกรถมาให้พี่ๆทุกคนเลย มาดูคันนี้ เมื่อวานนี้จอยถ่ายรีวิวนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดคันนี้ไปแล้วนะ ถ้าพี่ๆยังคนไหนยังไม่ได้ดูนะคะ มาดูกันค่ะ คันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะ แล้วก็แต่งเป็น F150 แบบ wide body นะคะ ก็คือช่วงตัวรถนะคะ ช่วง body รถเนี่ยเขามีความยาวใหญ่ขึ้นค่ะ นี่ไง เห็นไหมคะ เห็นขอบตรงนี้ไหมฝากระโปรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ล้อดุๆเลยขอบ 20 นะคะ เป็นแบบ oversize นะ สไตล์อเมริกานะคะ ดอกยาง MT นี่ไงคะ ดอกยาง MT เขาก็จะเป็นบั้งๆใหญ่ๆแบบนี้นะ สวยนะคะ ลวดลายแบบโอเคเลย แล้วก็ลายแม็กเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะเยอะเลยนะคะ มีหลายแบบนะ อยากได้ออฟเซ็ตลึกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งจอยเข้ามาได้เลยนะคะ ไปเดินไปต่อ ก็จะมีรถที่ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีรถของพี่เอกนะคะ รถของพี่น้องนะคะ แล้วก็รถของพี่โฮปรถของพี่ โอ้โห เยอะมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวจอยจะต้องมีต้นเดือนนะ ช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนนี้นะคะ จอยก็จะมีทัวร์ภาคอีสานนะคะ ทัวร์ภาคอีสานก็แบบว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ จังหวัดอุดร จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ไปจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ พี่ๆที่อยู่แถวแถวละแวกนั้นนะคะ ก็พบเจอกันก็ทักทายได้นะคะ <laughs> ไป โอ้ยรถเยอะมากๆเลย นี่คันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ4ประตู แต่งแบบแต่งเหล็กนะ ไปดูรถพี่เอกกัน รถพี่เอกก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบแล้ว ไป set up ช่วงล่างมาให้แล้วนะคะ ทั้งหมดเลย เนี่ย ก็ดูนะคะ พื้นที่สต็อกคือแน่นเอียดไปหมดเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจรถนะคะ ก็สามารถโทรหาจอยได้เลย 0988166993 ค่ะ ไป เนี่ยด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโรงแต่ง รถที่กำลังรอแต่งก็จะมาจอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆเลย ช่างแต่งไงอะไรแบบไหน รถพี่เอกนะคะ พี่เอกก็กำลังรอดูอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเข้ามาในไลฟ์หรือยังนะคะ พี่เอก นี่ค่ะ เสร็จยังคะคันนี้
ตอนนี้เหลือไฟดับโมงอยู่อะ
เหลือไฟตัดหมอก
อันนี้ผมไม่ได้เอาสวิตช์มา
จ้ะแล้วทำไง
ฮะ
ทำไงอะคะ
เนี่ยครับ
โอเคนี่นะคะ ก็รถพี่เอกก็มาเช็คความเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบแล้วเนาะเหลือแต่งอีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเลย อันนี้ก็เป็นรถของพี่น้องนะคะ แต่งต่อไปคิวต่อไปนะคะ ก็คือคันนี้เสร็จจากคันนู้นปุ๊บก็มาคันนี้ได้เลย มาดูรถนี่มาดู ตัวด้านหน้านี้กัน เนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาก่อนที่จะแต่งนะคะ ที่เราจะใส่แต่งเปลี่ยนชุดด้านหน้าเข้าไปเนี่ย ช่างเขาก็จะถอดออกแบบนี้นะคะ ถอดไฟออกไปนะคะทำจากโคมเดิมนะคะ ไฟมัสแตงนะ ก็ถอดโคมเดิมออกไปนะคะ แล้วก็เอาไปตกแต่งคีบมัสแตงนะคะ เพิ่มเติมไปทำตรงไฟ daylight นะคะ เพราะว่าปกติรุ่น XLT นะเขาก็จะไม่มีไฟ daylight นะคะ เราก็ไปทำไฟ daylight เพิ่ม แล้วก็ไปติดวงแหวนเพิ่มค่ะ แล้วก็ทำด้านในนะคะ ว่าอยากได้เป็น blue eye red eye นะคะ green eye ได้หมดเลย นะ ตัวนี้เป็น F150 wide body เหมือนกัน คล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะ เมื่อกี้ที่เราจอดดูนะคะ แต่ว่าคันนั้นอะติดเพิ่มเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น 5 จุดแบบนี้ นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น original เลยนะ ก็คือ F150 wide body นะคะสำหรับใครที่ ต้องการที่จะให้ตัวรถนะคะ ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ชุดแต่งนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีแค่ F150 Wide Body นะคะ ที่ทำให้ตัวรถเราอ่ะมันใหญ่ขึ้น มันก็จะมี F150 Raptor นะคะ เราก็ Wide Body Raptor แล้วก็จะแต่งให้ออกมาขนาดเท่า Raptor นะคะ แล้วด้านหน้าก็เหมือนกันกับตัว Raptor เลย แต่ก็พี่ๆก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ ตามความชอบเลย ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวยางเนี่ยค่ะ ตัวยางไซส์ 33คูณ12.5 นะคะ แบบนี้เป็นยาง MT นะคะ เป็นยาง mud terrain นะ ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ออฟเซ็ตลบ24 ค่ะ รถแต่งเยอะนะคะ พาดูไม่หมดเพราะมันจอดจอดจอด เบียดเบียดกันอยู่ ค่อนข้างเยอะเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจอยต้องมาควบคุมการแต่งต่อแล้วนะคะ กลัวว่าจะแบบขาดเหลืออะไรเนาะต้องคอยเช็คให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมค่ะ ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะคะ กลุ่มรถฟอร์ดแต่งทรงอเมริกานะคะ ก็เข้าไปร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่กลุ่มนั้นได้เลย แล้วก็เพจจอยนะคะ เพจโปรโมชั่นฟอร์ดกรุงเทพค่ะ by จอยเกษตรนวมินทร์นะคะ จอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะโอเครถมา บ๊ายบาย ไปแล้ว